ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวกล่องสุ่ม Care Bear กันนะคะ มารีวิวกันเลยซึ่งเราก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเห็นหน้าไหมแล้วก็จะมาเปิดกล่องสุ่มกัน แต่ไม่เห็นหน้ากล่องหรอก
โอ้ยยัง
อ่ะให้เห็นหน่อยก็ได้อ่ะ นี่นะหน้ากล่องของเรา มาเริ่มได้ เรามาแกะกันเลยนะคะกล่อง เลยกันนะคะมาแกะกันเลยค่ะ มาแกะกันเลย เริ่มได้เลยนะคะ เราก็จะมาแกะส่วน อันนี้กันเลย ขออนุญาต
แกเป็น
หันหลัง
แก
หันหลัง ไว้เลยหันหลัง โอ้เราแกะแล้วนะคะเราแกะแล้วเราแกะแล้ว เราก็จะมาแกะกันเลยจะละละละ
แล้วชุดนักเรียนอะไรทวงมาดูด้วย
ชุดนักเรียนอย่างนั้น
นักเรียนยังใส่ได้อยู่ใช่ไหมอ่ะ
ไม่รู้
ใส่ไม่ได้วะ
แล้ววันนี้
ใส่ไม่ได้การอ่ะ
วันนี้เราไม่ได้ไป ชีละละชี ชีฮาชุโมโกยชีลาลาชี ฮาชุโมโกยชีลาลาลาชีลาลาลา ชีลาลาชี ลาชุโมโกชีลาลาลาชีฮาชุโมโกย ไม่ใช่อะไร ไม่รู้ค่ะไม่รู้จักกัน มาเปิดกันเลย นุ่มนิ่มมาก ขออนุญาตเกิดขออนุญาตเรื่องหน่อยๆนะ ไม่หน่อยแล้วค่ะคุณพี่ค่ะ ไม่อย่ามารีบงานนะแกะได้แล้ว ชี่ชะละละมันมีอะไรชี่ดูสิชี่ ฮาชิโมโกชิตะละละชิ ชิโมโกชิตะละละชิ ฮาชิโมโกชิว้าว ชิตะละละชิตะละละโมชิละละละโมย โอเคโอเคหยุดลองลองลองโอเค เราได้เป็นตัวสีฟ้าซึ่งเราได้ secret ได้ secret อีกแล้วเย้ โอ้โห เราได้ secret อีกแล้วเย้แต่คราวนี้ไม่ใช่ secret แบบสีสายรุ้งแต่เป็น secret แบบนี้ ให้เล่น นี่นะคะเป็น secret แบบนี้เลยสวยมาก เราอยากได้ secret หน้ากล่องหน้ากล่อง จะไปไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ
ชุดเนตรนารีเด็กเรียนเด็ก
เราไม่กันนะเราก็จะมา กินตับก่อน อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นโอเคเราก็จะมาตัดกันเลย เฮ้ยไม่ใช่ ต้องไปหากล่องใหม่ ใช่นั่นคือวิธีของพวกเรา ไปกันต่อเลยนะคะเราก็จะไปหากันต่อ ต้องถามว่าเรารู้ตัวบ้างไหม เราไม่เคยรู้เลย ตอนนั้นเคยสั่ง เราเคยทำ แบบของปลอมมาด้วยนี่ เห็นไหม เราได้ secret มา secret จะอยู่หน้าปก นี่ใส่ลงไป secret ใส่ลงไปเลย ได้ secret มาเลยครับ ใส่ตัว secret ลงไป แล้วเราก็จะไปกล่องต่อไปนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะบอกเลยว่าตัว secret นี่มันหายากมาก
นี่วัดเข้าศีรษะ
อันนี้สีส้มที่เราบอกว่าเราส่งไปอะไร
มิว ในวัดศีรษะนี่
หมดยัง ต่อไป เดี๋ยวเราไป วัดศีรษะมานะ แป๊บเดียวนะทุกคน อันนี้นะที่เราส่งไป อันนี้ที่เราบอกว่าได้ secret แล้วเราได้ secret มาสองตัวคือด้วยใจมากค่ะ ถามว่าเคยได้ secret พร้อมๆกันหลายตัวไหม ไม่เคยได้ secret รวมกันแล้วเขามาโกหกเราว่าเราเป็นคนชอบโกงค่ะ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราไปชอบโกงเขาเมื่อไหร่ ไอเราไม่น่ารักใช่ไหมอ่ะคุณนายเธอ มันนานแล้ว ต่อไปก็เป็นตัวสีเหลือง ตัวสีเหลืองนี่ก็เก็บเป็นปึกเหมือนกัน ชิตาละละชิ ตาละมาเกยโอ้ยแป๊บเดียวนะทุกคนชิตาละละชิแต่ชิมอเกยเดี๋ยวเราก็จะไป แก้กองกันต่อ เดี๋ยวขอไปหากองกันนะบิ๊เบ้เดี๋ยวไปหากองกัน ชิตาละละชิหาชิมอเกยชิตาละละชิ หาชิมอเกยชิตาละละ
เข้ากันพร้อมก็ไม่ใช่โรงเรียนไหมอ่ะ
ฮะ Can we dancing baby?
หลัดผ้าพันคอ หยุดเล่นมาเรียนตื่นเรียนมา
ดิมา เจ้าใจจะแม่บอกโก สิปะละละชีคาชิมโกสิปะละ คาชิมโก ปะละละชีคาชิมโก เราก็เจอนะคะนี่น้องเหลืองเอามาใส่กับอีกตัวหนึ่งนะ
โอ้มีมาแล้วถูกไหมมานั่งตรงนี้มาแล้วถูกไหมต้องตรงนี้20อะไร20 ดู
มานะคะทุกคนเราก็จะมาเอาใหม่นะคะมานะคะ ทุกคนเราก็จะมา ร้องเพลงฟ้ารักพ่อดีกว่า ว่าชูแกดาดีโบใจลาที่มาให้พ่อรักฉันไม่ได้หลอกอยากจะคอยพ่อให้ฟ้าน้อยกันไงแบบชีไม่เข้าใจพอโอนให้ฟ้าในดินไหมและอยากให้คันยังไม่ ข้าในข้าน้ำฟ้าและพ่อมาชูแกดาดีโมใจ ลาที่มาให้พ่อรักฉันไม่ได้หลอกอยากจะคอยพ่อช่วยฟ้าหน่อยแต่พ่อนั้นไม่ยอมไม่ใช่ขอพี่เออฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากให้คันเอาไหมข้าในข้าน้ำฟ้ารักพ่อดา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 ดีอู้อู้อู้ no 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 ดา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 ดีในข้าในข้าน้ำฟ้ารักพ่อคนในหัวใจ ใครมันช่างกล้าอยากขอบคุณฟ้าที่ฟ้ามาเจอพ่อ คนที่แสนดีคือพ่อคนนี้ จะเป็นเด็กก็มีต้องตื่นนะ มาช่วยแกดดีโมใจลาที่มาให้พ่อรักฉันไม่ได้หลอกแค่อยากจะคอย ฟ้าหน่อยก็บอกนี้เราไม่ใช่ขอที่ให้ฟ้าเลยได้ไหมและอยากให้คันเอา ข้าในข้าน้ำฟ้าลาพ่อ คนในหัวใจ ใครมันช่างกล้า อยากขอบคุณฟ้าที่ฟ้ามาเจอพ่อ คนที่แสนดีคือพ่อคนนี้ จะเป็นดีเขาไม่ต้องเบีย คนที่หัวใจใครมันช่างกล้าอยากขอบคุณ ฟ้าที่ฟ้ามาเจอพ่อ คนที่แสนดี คือพ่อคนนี้ จะเป็น โอเคหยุดร้องกัน เอาเพลงอะไรดีอ่ะ ต่อไปเอาเพลง อะไรดีอ่ะ เป็นเพลงอะไรดีอ่ะปลุกเสกหัวใจดีกว่าคอยเธอรักฉันคนเดียวในปัตตภีคอยเธอคนนี้มองไม่เห็นใครฉันจะท่องคาถาปิดอาปิดใจ จะทำคนใส่ถ้าเธอมันหลอกกันจะให้แม่หมอปลุกเสกตะปูให้เธอเจ้าชู้โปรดจงระวังถ้าฉันรักใครมากกว่าหัวหน้ากรูยังถ้าเธอจริงจัง ฉันก็จริงใจ ใครฟังยังฉันฟังเลย มา แกะกันเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะทุกคน เราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เราจะได้ ตัวอะไรอะคะก๊อบแก๊บ ช่างมันค่ะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ นี่ยังไม่แกะทีนะเพราะเธออย่ามาใส่ร้ายฉัน มาแกะกันเลยค่ะ น่าจะออกมาสวยน่าดู ทำยอเล่น มา ได้ตัวอะไรมาดูกันเลย รอบนี้ขอ secret ตัวไหนก็ได้แต่ถ้าตัวกล่องเราก็จะเต้นเลย มาเลยแต่จะบอกก่อนนะว่าเราจะร้องเพลงอะไรแต่งตัวมัดเมน แต่ไปขาตุ้มตุ้มเฮ ยังเหมือนพี่คน เราร้องเพลงพี่คนนั้นเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไม่ทันแล้วร้องเพลงไปแล้วติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เดี๋ยวนะเราไม่ปิดตาเหรอ ลืมไปเลยขอโทษนะน้องนะ คือเราได้ ทุกคนเห็นกล่องข้างในนี้ไหม ลืมไปเลยได้ตัวอะไรเจ้าสิเจ้า เราได้ ตัวหน้ากล่องสีอะไรนะ secret เย้ ได้ตัว secret นั่นเองเหมือนกันเดียเลยอย่างกับฟ้าแฝด เราได้ตัว secret มาแล้วเย้ หลังจากซื้อกล่องมามากมายฉันก็ได้ secret หน้ากล่องสักที ถึงจะได้ secret แล้วฉันก็น่าจะซื้ออีกบ๊ายบายนะตุ้มตุ้ม ถามว่าเราจะเต้นไหมมาเต้น EP หน้า EP นี้มันยาวเกิน